สวัสดีครับ ผมนายสาลิต รังจะโปะกำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ปีสี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับโครงงานที่ผมทำนะครับ ก็คือหมวกจราจรอัจฉริยะครับ ด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที ครับ ก็ในตัวของโครงงานก็จะมีพัดลม แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี Motor เอาไว้ควบคุมพัดลมนะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เอ็ม คิว หนึ่งสามห้า ครับ แล้วก็ Passive Buzzer ครับ ไว้ส่งเสียงแจ้งเตือนหากมีมลพิษเกินกว่าค่าที่เรากำหนดในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวส่ง อ่า เป็นตัวตรวจจับ จี พี เอส ครับ ครับ ก็แอปผมก็พัฒนาด้วย Flutter นะครับ ในหน้าแรกของแอปก็จะมีวันที่เดือนปีเวลาบอกนะครับ แล้วก็ค่ามลพิษณจุดจุดที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน สถานะพัดลม แล้วก็สถานะการแจ้งเตือน แล้วก็ latitude longitude แล้วก็ปุ่ม Save Data เพื่อนำข้อมูลพวกนี้ไปประมวลผลในภายภาคหน้าต่อไปครับ แล้วก็สวิตช์ไว้ส่งแจ้งเตือน Line Notify นะครับ ก็หน้าต่อไปเป็นหน้า Setting ครับ ไว้กำหนดค่าที่เราจะให้เงื่อนไขของโปรแกรมนะครับทำงานก็อย่างของผมก็คือต้องมากกว่า สี่ร้อย ครับ อุปกรณ์ถึงจะเริ่มทำงานก็เดี๋ยวผมลองลดเป็นศูนย์ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ พัดลมก็จะทำงาน แล้วก็จะได้ยินเสียง buzzer แจ้งเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ดเพราะว่าค่ามลพิษมันเกินกว่าที่เรากำหนดนะครับ ก็ถ้าเกิดมันไม่ตรงเงื่อนไขก็จะหยุดทำงาน พัดลมก็จะหยุดครับ ไม่มีเสียง buzzer อีก แล้วต่อไปถ้าเกิดเราอยากจะ save Data ลงไปเราก็กดปุ่ม save ครับ แล้วเขาก็จะถามว่าต้องการ save ข้อมูลนี้ลงไปใน Database หรือไม่ ก็ตกลงครับ ก็มาดูที่ Firestore ครับ พวกนี้ก็จะเป็นค่าที่เราเก็บมานะครับ อย่างยกตัวอย่างอันนี้ครับ หนึ่งร้อยหก ค่า เอ คิว ไอ วันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ค่า latitude เท่านี้ longitude เท่านี้ เวลา สิบโมงสามสิบแปด ครับ แล้วเรามาลองส่ง Line Notify นะครับ ครับ อย่างที่เห็นครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาเป็น Google Map หากเราพอใจที่จะเอ่อที่จะหยุดส่งแล้วก็กดปิดสวิตช์ครับ ก็มาดูว่ามันแจ้งจุดว่าเราอยู่ที่ตรงไหน ครับ นี่ก็คือจุดของผมครับผม อย่างนี้ ครับ ก็ในส่วนของโครงงานก็มีเท่านี้ครับ ขอบเขต ก็ถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับด้าน IoT แบบนี้ แล้วก็หรือด้าน Mobile App แบบนี้นะครับ หรือเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์มีสอนครบเลยครับ หากสนใจก็ลองมาศึกษาว่าสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์สอนอะไรบ้าง แล้วก็เร็วๆนี้จะมีเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ขอบคุณครับ